อานิสงส์แห่งการบูชา พระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงเวสาลี เพื่อสร้างความสุขสงบให้เกิดขึ้นในดินแดนนั้น พุทธานุภาพได้บังเกิดขึ้น ทำให้ชนทั้งหลายที่พบเห็น ต่างสงสัยในปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เป็นเพราะอานิสงส์แห่งการบูชา พระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่พระองค์สร้างไว้ในอดีตชาติ หลังจากพระพุทธเจ้าได้แสดงรัตนสูตร และโปรดให้พระอานนท์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วกรุงเวสาลี ทำให้อมนุษย์ที่เข้ามาในกรุงเวสาลี พากันหนีออกไปจนหมด ทำให้กรุงเวสาลีกลับมาสงบสุขอีกครั้งด้วยพุทธบารมี ในขณะที่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุบิณฑบาตอยู่ในกรุงเวสาลีนั้น ปรากฏว่า เทพพรหมบนท้องฟ้า พญานาคในแม่น้ำคงคา ต่างสักการะพระองค์ด้วยดอกไม้ ทิวธง และฉัตรอย่างตะการตา พระราชาทั้งหลายต่างเกลี่ยพื้นทรายให้เรียบเสมอกัน และตกแต่งผืนทรายนั้นด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ชนทั้งหลายคิดว่านี่ คือพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้า แต่ พระองค์กลับตรัสว่า เป็นอานิสงส์ที่พระองค์ได้ทำไว้ในอดีตชาติ ครั้งในอดีตนานมาแล้วในเมืองตักกศิลา พระองค์เสวยพระชาติเป็น พราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า สังขะ นิยมเรียกกันว่าสังฆพราหมณ์ มีบุตรชายเป็นหนุ่มรูปงาม มีชื่อนามไพเราะว่า สุสีมะ ใครต่างเรียกหนุ่มน้อยคนนี้ว่า สุสีมะมานพ เมื่อสุสีมะมานพอายุได้16 ปี ก็ขออนุญาตบิดาไปเรียนมนต์ที่กรุงพาราณสี บิดาจึงแนะนำให้บุตรชายไปเรียนกับสหายเก่าของตน จากนั้น หนุ่มน้อยก็ออกเดินทางไปสู่สำนักแห่งสหายของบิดา ที่กรุงพาราณสี เจ้าสำนักรับมานพน้อยไว้ทันที เพราะเป็นลูกชายของสหายเก่าแก่ เจ้าสำนักถ่ายทอดวิชามนต์จนหมดไส้หมดพุงแล้ว แต่หนุ่มน้อยกลับยังอยากเรียนรู้เพิ่มอีก เจ้าสำนักจึงแนะนำให้ไปเรียนกับเหล่าฤาษีในป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แต่ทว่า ในป่าแห่งนั้น มีพระปัจเจกพุทธเจ้าประทับอยู่ ชายหนุ่มไม่ทราบจึงฝากตนเป็นศิษย์กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ปรากฏว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าได้บวชให้กับมานพ ไม่นานนัก มานพก็ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ต่อมาก็ดับขันธปรินิพพาน ชาวเมืองพาราณสีนำพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์ สังฆพราหมณ์เห็นว่าบุตรชายหายไปนานมากแล้ว ไม่กลับมาบ้านสักที จึงเดินทางมาตามหาที่กรุงพาราณสี จึงถามผู้คนไปทั่วว่า มีใครรู้จักบุตรของตนบ้างไหม ชาวเมืองรู้จักมนพน้อยผู้นี้ดี เพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงเล่าความจริงให้สังฆพราหมณ์ทราบว่า บุตรชายของเขาได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และได้ปรินิพพานไปแล้ว ตอนนั้นพระธาตุได้ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์ สังฆพราหมณ์มุ่งไปที่พระเจดีย์ได้ทำความสะอาดพื้นทรายด้วยมือทั้งสองข้าง ถอนหญ้าที่ขึ้น และนำทรายมาเทบนลานพระเจดีย์ ตกแต่งพระเจดีย์ด้วยดอกไม้ป่า ประดับประดาตกแต่งด้วยธง แผ่นผ้าสาดก และฉัตรอย่างงดงาม สิ่งที่สังฆพราหมณ์ได้ทำต่อพระเจดีย์ซึ่งประดิษฐานพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตรชายของเขา ไม่ต่างจากการบูชาพระธาตุนั่นเลย ได้ส่งพลานิสงส์ให้พระสมณะโคดมพุทธเจ้าในพระชาตินี้ ได้มีพุทธานุภาพกว้างไกลจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย